แค่เพื่อนบ้านเราก็แล้วกันครับก็เพียงพอแล้วอะครับ
ครับให้ผมได้รับ ข้อมูลจากบางภาคส่วนเนาะที่ค่อนข้างกังวลว่าเวลาที่เราปลูกบอนไซหรือว่าไปขุดบอนไซมาเนี่ยมันอาจจะกระทบกับเรื่องของป่าเรื่องของต้นไม้เนี่ยไม่แน่ใจว่าท่านนายกหรืออุปนายกเนี่ยมีมุมมองยังไงกับการเพาะเลี้ยงบอนไซที่มันยั่งยืนไม่ไปทำลายมากเกินไป หรือว่าเราจะมีวิธีการเพาะเองไหมหรือว่าทำอย่างไรที่ทำให้ต้นไม้เนี่ยยังอยู่ในป่าอยู่เยอะ แล้วก็ช่วยลดผลกระทบจากเรื่องของภาวะโลกร้อน climate change แบบนี้ครับที่จะทำให้วงการบอนไซเนี่ยขายต้นไม้ก็ได้ แล้วก็ยังร่วมรักโลกด้วยครับท่านนายกเรียนเชิญแลกเปลี่ยนมุมมองตรงนี้นิดหนึ่งครับ
ครับ การอนุรักษ์ ต้นไม้เนี่ยนะครับสมาคมเนี่ยมีกฎเกณฑ์แล้วว่าเราไม่สนับสนุน ตัดไม้ที่นำในพื้นที่ทางราชการสงวนไว้นะครับเช่นการบุกรุกป่า ตรงนี้เนี่ยเรามีกฎเกณฑ์นะครับแล้วก็แม้กระทั่งหมู่บ้านบอนไซที่กาญจนบุรีนะ เราก็มีกฎเกณฑ์ว่าอะไรที่ผิดกฎหมายเนี่ยคุณทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อพวกคุณและคนที่มาซื้อด้วย นะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้คุยกันแล้ว นะครับให้ทำความเข้าใจ นี้ การเติบโตแบบยั่งยืนเนี่ยนะครับ เนื่องจากบอนไซเนี่ยอาจจะเป็นใหม่สำหรับประเทศเรา หลายท่านในนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคนที่ไปเดินไป100 คนเนี่ยอาจจะเจอแค่หนึ่งท่านที่พอรู้เรื่องบอนไซ และในวิธีการสมาคมที่วางแนวทางไว้นะครับ เราได้แบ่งบริหารจัดการเนี่ย แบ่งเป็นส่วนๆในแต่ละภาคอย่างเช่น ท่านนายกอุปนายกเนี่ยยาให้เนี่ยนะครับ ก็จะดูแลเรื่อง ภาคอีสานนะครับเพื่อให้กระชับขึ้นตอนนี้ประเทศไทยเนี่ย จะมีรถที่เป็นทางการเนี่ยประมาณ5 ท่าน ดูรับผิดชอบนะฮะไม่ทั้งกรุงเทพมหานครนะครับ ตรงนี้จะเป็นการที่เราตั้งเพื่อที่จะให้ ทุกภาคส่วนประเทศไทยเนี่ยได้ทำกิจกรรมเป็นแนวทางเดียวกัน สมัยก่อนการบริหารจัดการเนี่ยจะอยู่ที่ศูนย์กลางกทมที่เดียวนะครับทำให้การสื่อสารการประชาสัมพันธ์ต่างๆอาจจะขาดตกบกพร่อง ทำให้เพื่อนๆที่อยู่ในชมรมต่างจังหวัดเนี่ยไม่รู้จะไปหาใคร นะเราก็เลยจัดสรรองค์กรใหม่นะครับเราได้คนรุ่นใหม่ขึ้นมาก็ปัจจุบันก็ทำให้กระชับขึ้นนะครับอย่างร้อยเอ็ดเนี่ยเราต้องถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของภาคอีสาน เป็นหนึ่งในจังหวัดอีสานมีทั้งหมดกี่จังหวัดครับย้ายหมด47 17 จังหวัดนะครับ ที่ผ่านมานะฮะขอนแก่นนี่จะจัดงานประจำ อุบลนะครับอุบลสมัยก่อนก็จะจัดงานกันเยอะนะระยะหลังนี่ผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยมีเวลา นะแล้วก็จะเป็นที่ร้อยเอ็ดแล้วก็โคราช นะเท่าที่ผมจำความได้เนี่ยประมาณ4 จังหวัด นะแต่ถ้าทุกจังหวัดมีจัดกิจกรรมแบบร้อยเอ็ดเนี่ย มันจะช่วยกระตุ้นให้จังหวัดนั้นๆเนี่ยนะครับเกิดความตื่นตัว เนื่องจากบอนไซเนี่ยมันไม่ได้หาดูง่ายๆนะครับ ถ้าไม่จัดงานเนี่ยประชาชนจะไม่มีโอกาสได้เข้ามาดูเลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทิศทางของสมาคมเราพยายามที่จะเน้นพื้นที่ นะเน้นแต่ละพื้นที่นะครับ ให้การบริหารจัดการและการประกวดไม้ใช้กติกาเดียวกันทั้งประเทศ นะเพื่อที่เป็นการพัฒนาไม้ต่อไปนะครับ เพราะถ้าเราไม่มีกฎเกณฑ์เนี่ยก็คือท้องถิ่นก็ตัดสินอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไปคนละทาง แล้วก็ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าบอนไซเนี่ย มันไม่มีรูปทรงที่ตายตัว ไม่มีอะไรที่ จะเป็นการสร้างรูปแบบแบบผลิตมาจำนวนเยอะๆผลิตเยอะๆหมายความว่าคุณทำทรงนี้ออกมาแล้วคุณก็ก๊อปปี้ไปเรื่อยๆถ้าทำแบบนั้นเนี่ยผู้สร้างเองศิลปินเองเนี่ยวันหนึ่งจะเบื่อ เมื่อเราทำเป็นแล้วอ่ะแล้วเราต้องนั่งทางตรงเดินอีกความคิดมันก็จะถูกจำกัด คราวนี้วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยนะครับ แก้ปัญหาเนี่ยเนื่องจาก ก่อนเราไปถึงจุดนั้นเนี่ยเราต้องมาถึงต้นตอก่อน ต้นตอของปัญหาที่เกิดจากอดีตสู่ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากถูกจำกัดด้วยวิธีการตัดสินไม้นะครับ ตัดสินไม้เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวชี้วัดมาอนาคตของประเทศไทย จะทำให้ศิลปินใหม่ที่เข้ามาเนี่ยไม่กล้าเปลี่ยนแปลงรูปทรง อันนี้เป็นปัญหาหลักใหญ่ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับอินโดนีเซียก็เจอมาแล้ว นี่มันเป็นบทเรียนจากอดีตสู่ปัจจุบัน อดีตของอินโดนีเซียก็ถูกบังคับจำกัดรูปทรงด้วยการตัดสินไม้ ทำให้ผู้เล่นใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยไม่กล้าขยับ ต้องพยายามทำที่กรรมการชอบ นะซึ่ง วันเวลามันเปลี่ยนไปแล้วนะครับอย่างผมทำเนี่ย สมัยก่อนผมภูมิใจมากเลย ผมมีรูปไม้อย่างเนี้ยมีร้อยก็ดูได้ทุกฝั่ง อันนี้ผมต้องขอย้ำเล่ามันเป็นเหตุการณ์จริงผมพูดเนี่ยเพื่อประสบการณ์ตัวมาแชร์ให้เราฟังนะครับว่า เอมมี่เหลียงเนี่ย เอมมี่เหลียงคือคนไต้หวันซึ่งเขาไปดูไม้ทั่วโลกมา เขาพูดสั้นๆว่าประเทศไทยนี่ทำไม้เหมือนกันหมด เขาพูดภาษาจีนกลางผมฟังไม่ออกแต่แปลฟังออก เขาบอกว่า ยุคเนี่ยเขาเปลี่ยนแล้วเขาจะทำไม้ตามอิสระ นะครับแล้วแต่ศิลปินผู้สร้าง เราก็กลับมาย้อนดูว่าเราสร้างไม้เป็นต้นหนึ่งแล้วเราทำมาต้นเดียวต้นแบบเดิมๆออกมา เหมือนกับการผลิตสินค้านะครับเมื่อเราผลิตรถรุ่นนี้ออกมาเนี่ยเอามารุ่นนี้เลยออกมา20,000 คันครับก็จะเหมือนกันหมด นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการของสมาคมที่มีความตั้งใจนะครับ เนื่องจากบอนไซเนี่ยมันจับต้องได้ตั้งแต่